สวนเกษตรน้ำหยดนะครับ สวนพริกนะครับ
โอ้ใครปล่อยว่าวได้สูงขนาดนั้นนู่นน่ะ ติดปีก
บ้านบ้านน้องหินมั้ง มือว่าวนะครับ ข้างบน
บ่เล่นซื่อๆดิ
อู้ผักหญ้าผักผักผักกาดปลอมนั่นน่ะ
อ๋อผักสลัด ผักสลัด โอ้นี่กอเบลอเลยตัวเนี้ย โอ้เป็นดอกมาละ จะเป็นดอกละ
อะไร
เวลามันหายแล้ว
เธอก็โทรมาสั่งแกที่ละ มีเวลากินปะ ก็ข้างผักนะครับ สุดยอดเลยนะ ชมวิวบ้านนอกนะครับ วิวบรรยากาศบ้านนอกนะครับ วิวบ้านๆนะครับ สตอนะครับ เพียบเลยนะครับ
เนี่ยด้านหลังบ้าน
สตอเป็นพวงเยอะแยะเลย สตอบ้านอื่นยังไม่เป็นเลยแต่สตอบ้านเนี่ย
น้องสะใภ้จ๋าเนี่ย บ้านน้องสะใภ้จ๋า
เยอะ
บ้านน้องชาย
อ๋อ
เอาพวงเบาเขา ไม่เห็นมันเขาบอกเอามาบ้องใส่อีก มาในฟอยบอก
สาวสวย สาวสวยไปไหนคะ เอาจ้า
มาลีน
อ่ายกมา อ่ายกทำงาน
เอาลูกอ่ะ
ไปทำงาน เออ ไป
ฮัลโหล
ทำงาน ทำงาน เดิน
เอเอาของมาส่งเอาของมาส่งเดี๋ยวอีกหน่อย
อ่า เดิน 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 คุยด้วย เดินด้วย
มาก็ได้หน่อยอยู่เนาะ
อืม
เอาของมาส่งเออเอาของมา ส่งบ้าน
สบายดี อ่ะเอาของมาให้ อ่ะของกินมาให้ น้องนมเนย เอามาฝาก ไปแหละ
<laughs>
สภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
พูดแล้วไม่ค่อยได้ยิน
มาเร็วขึ้นเร็ว
<laughs> รุ่นนี้มาเร็วเค็มเร็ว <laughs> เราทำหน้าที่นะครับ
นี่เดียว
เดี๋ยวจะค่ำจะมืดแล้ว
บ้านไอ้เฟื่องอ่ะ
จะเข้าวัดแล้วบอกนี่
เราก็รีบ
แต่เขาวัดโลก
เรา
เขาวัด
มาเร็วเค็มเร็ว
แต่เขาวัดเลี้ยว
จะเข้าวัดละ
คนฉาย ลองโทรหาแม่อย่างรับสอง
เราก็กำลังเลาะกันในหมู่บ้านนะ เดี๋ยว ผู้สูงอายุเนาะ
ไป
อ่ะ มาโยกมาที่ละเร็วๆหน่อย
โทรศัพท์วางได้ไหม
เออ เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
ขอได้ไหมแป๊บเดียว
ทำหน้าที่แป๊บหนึ่ง
วาง
ได้ไหมแหละ
ไป
ใส่มือถือ
เดินเดินเดิน
ไหนบ้านไหน
นู่นจะจอยเด็ก
อ่า ทำหน้า